อ่าสวัสดีครับผมจากร้าน โอ ซี มิวสิค นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอ่า Audio Interface ของ Roland ตัวนี้หน่อยนะครับ ตัวนี้อ่าเป็นรุ่นที่ใช้งานได้ปกติใน Windows สิบ เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ใช้ได้ในปกติผมเสียบกับ Windows สิบเนี่ยกำลังลองให้ดูอยู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงขอจุดหน้าจอหน่อย ก็คือเป็น Windows สิบ ปกติ อ่าเครื่องของผมเนี่ยไม่แน่ใจว่าผมเคยใส่อ่าตัวตัวเนี้ยยังไม่ได้ใส่ driver นะครับ ยังไม่ได้ใส่ driver ของตัวนี้ แต่ผมเคยใส่ driver ของ Roland รุ่นเล็กกว่านี้นะครับ มันก็เลยไม่แน่ใจว่าผมผมเสียบ ยู เอส บี ปุ๊บเนี่ย มันลิงก์เลยทันทีก็คือใช้งานได้เลยนะครับในในในส่วนของเครื่องผมนะ แต่ถ้าใครที่จะซื้อไปเนี่ยผมแนะนำให้ลองเข้าไป search ใน Google นะครับ ลองใส่ตัวนี้ก่อนก็ได้อ่า driver นะครับของ Roland นะครับ ใส่ชื่อรุ่นไปนะครับ ตอนนี้เขาจะมี driver ให้อยู่แล้ว driver ของ Windows สิบ เนี่ยนะ ก็ใส่ได้เลย ดาวน์โหลดมาแล้วก็อัพแล้วก็ install ลงเครื่องได้เลยนะครับโหลดใน Windows สิบนะนะจะมีขึ้นให้นะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะมาอยู่ในลักษณะนี้ ส่วนการใช้งานทั่วๆไปก็จะไม่มีอะไรแตกต่างกันมาก ข้อดีก็อย่างที่บอกมันมี sound card ก็มีมีดีกว่าไม่มีนะครับ ส่วนเรื่องเสียงเดี๋ยวผมจะออกให้ฟังนะครับ ลองเปิดเป็นคาราโอเกะก็ได้นะครับสักหนึ่งเพลงเอาเสียงออกก่อน เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปในโทรศัพท์ดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงแบบหนึ่งสายโทรศัพท์อยู่ไหนว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะเสียบในโทรศัพท์ให้ฟังนะครับ อันนี้เสียบ Just two. Just two. Just two. อ่านที่ลองไมค์นะครับ ผมลองเสียบกับไมค์ให้ดูว่าเสียงกับไมค์ก็จะประมาณนี้ค่อนข้างจะเงียบนะครับ ในในในส่วนใครที่ใช้ Audio Interface จะรู้ดีอยู่แล้วนะครับ ในสายในเรื่องสายงานของของการทำเพลง การทำไลฟ์ การทำอะไรต่างๆนะครับเชิญใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ อย่างที่บอก การทำงานก็จะแยกตัวนี้นะครับ ตัวตัวที่เห็นไฟขึ้นอยู่เนี่ย เป็นของ ลายลายที่สองลายที่หนึ่งก็จะเป็นอันที่ไฟยังไม่ขึ้นที่ผมยังไม่เสียบนั่นแหละ นะครับ มันจะมีแยกให้ให้เลยสองอัน ตัวนู้นก็จะเป็น mono นะครับ mono ยู เอส บี Playback มีปุ่ม volume อันนี้ผมเสียบทางหูฟัง ส่วนที่ผมเสียบทางโทรศัพท์จะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นเสียบออกจากทางด้านหลัง นะครับ การใช้งานง่ายครับ ของ Roland ผมว่าใช้งานง่ายดี เสียบปุ๊บใช้งานได้เลย ผมเคยลง driver ไว้อย่างที่บอกนะครับ ลง driver เป็นของรุ่นเก่า เลยไม่แน่ใจว่ามันมันลิงก์กันเองหรือเปล่า เพราะผมเสียบลองเสียบ sound card ปุ๊บเนี่ยเสียบ ยู เอส บี ปุ๊บเนี่ย มันก็ลิงก์ขึ้นมาให้เลย นะครับ ก็คือใช้งานได้เลย แต่ว่าให้ดีไปลง driver ของตัวรุ่นรุ่นสเปคของมันดีกว่า เพราะว่าตัวนี้สเปคมันจะสูงกว่าตัวที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ผมใช้รุ่นเก่ามากอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอด เอ่อตัวเชื่อมต่อโทรศัพท์ออกก่อน อ่ะนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ถึงการใช้งานต่างๆ เบื้องต้นหรือว่าอะไร นะครับ ก็ลองสอบถามได้อุปกรณ์นะครับ ช่องนี้ก็ใช้งานได้ปกติ ช่องนี้ปกติผมลองให้หมดแล้ว การใช้งานฟังก์ชันต่างๆ อย่างที่ลองเมื่อกี้เสียงก็ออกปกตินะครับ ตัวนี้ถ้าใครสนใจเข้ามาสอบถามได้ที่ โอ ซี มิวสิค นะครับ sound card ยังเหลืออีก มือสองยังเหลืออีกประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนะครับ สี่ ห้า ตัวนะครับ ใครสนใจเข้ามาดูได้เลยนะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ จะไม่ว่าจะอัดเข้าหรือเอาออกทำไลฟ์ต่างๆครับ เหมือนที่ผมไลฟ์เมื่อวานผมก็ใช้ sound card นี่แหละเหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกัน โอเคครับ ผมสนใจสนใจสอบถามได้ที่ โอ ซี มิวสิค เลยครับ มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยมือสองนะครับ แล้วก็จะมี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเป็นมือหนึ่งของ บี เอ็น เค นะครับ จะมี สองพันสองร้อย นะครับ สองพันสองร้อย แล้วก็มีตัวนี้รุ่นนี้จะเป็น สี่พันห้าร้อย นะครับ ครับ แล้วก็จะมีรุ่นที่เป็นเป็นครบเซตเลยทั้งไมค์ทั้ง interface ทั้ง หูฟังอะไรด้วยนั่นก็ หมื่นสองพัน นะครับ สนใจสอบถามที่ โอ ซี มิวสิค นะครับ ขอบคุณครับ